ครับสวัสดีครับ พ่อกับช่องคนแปลงดินพี่น้อง มาเบิ่งเหมือนแม่บ้านผมพ่อปลาขอนพ่อหยังมาเราสิได้บ่ครับพ่อน้ำขอนเราสิได้หยังแหน่มาเบิ่งน้ำเล้าครับ มาเบิ่งครับผมสิเบิ่ง นี่ครับน้ำขอน เบิ่งแล้วนั่งเห็นหยังใส่แนวได้ ใส่แนวได้
นี่ กระปู
แล้วได้กระปูพี่น้อง
กระปูพี่น้อง ได้กระปูกับแมงดาจัน
นี่แหละครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ปลาขอน
พี่น้องหวก
น้ำขอนครับ
หวกเด้อน่ะมันเป็นหวกหยังมันกินได้บ่จัน นี่นะหวกหยังตัวพัน ตัวใหญ่อยู่เด้อ
เช้ามาเบิ่งทีละ
เช้าถือมัน
น้ำขอนพี่น้อง
พี่น้องเออเออเนียบมือ เนียบมือ
โยกกันท่าดี ปูนี่มือแม่สวรรค์พี่น้อง
นี่ พี่น้อง ได้ปนแล้ว
พี่เพื่อน เอฟ ซี ครับ วิถีชีวิต บ้านบ้าน แม่บ้านของช่องคนแปลงดินพี่น้องเนี่ย ได้ งุ้มกับปูครับ
นี่จ้ะ
ไปตั้งพุทธ เดี๋ยวเบิ่งผลงานเราได้ครับ เบิ่งผลงานได้ครับ เบิ่งผลงานได้
ได้ยังไงของเขา แมงดา
แม่นหมานพี่น้องมื้อนี้ได้แมงดา
แมงดาไปตำ พี่น้องเบิ่งแน่ ได้แมงดาจัน
แมงดาครับแมงดา
มันหอม
แมงดานา
ดมมันกัน
แมงดานาพี่น้องเพิ่นบ่มีสวิงได้พี่น้องครับ บ่ได้ใส่สวิงครับมือเป่าของแม่บ้านผมเนี่ยนะครับเนี่ย แม่ตะวันแล้วงุ้ม แล้วหางุ้ม
ตัวน้อยๆเอาพอไปมัน
เอาเลยไปคนเตรียมกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะนะครับเด้อช่องคนแปลงดินครับ หากินทำธรรมชาติ
เอาน้ำใส่มันไตออกมา
มาเบิ่งเขามารอเขาพี่น้อง มารอเขารอน้ามาพ่อน้ำขอนพี่น้อง มาพ่อน้ำขอนครับ พี่เพื่อน เอฟ ซี แม่สวรรค์แม่บ้านผม เรางุ้มกับปูได้เลยพี่น้องงุ้มกับปูมือเป่าครับเป็นว่า
นี่ ได้แล้ว
หากิน ตามวิถีชาวบ้านชาวไร่ชาวนาพี่น้องเนี่ยออกมาน้ามาพ่อน้ำ นี่งุ้ม เบิ่งกันยาวๆน้ำกันครับเบิ่งวิธีงมกับปูของแม่บ้านผมครับ
อันนี้ มันออกมาอันนั้น
แม่บ้านผมพองูกับปูแล้วก็จกเลยเด้อพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันครับว่าสิได้พอปนบ่
ได้ได้ได้แล้วเอ้ย นี่นี่จกเอาละได้แล้วพี่น้อง
จกกันเห็นเห็นเลยครับบ่ต้องใส่สวิงเด้อพี่น้อง
นี่ หุ่นตัวมังไง
เก่งเก่งเก่ง
ตัวมังไง
กับปูนากับปูนากับปูนาเนี่ยยกเฮ็ดจับกันเพิ่นเบิ่งปูนานะ
ห่วยมันสิหนีบมือ
เออเปลี่ยนท่า
มันสิหนีบมือ
เอาทางดองให้เพิ่นเปลี่ยนท่านะเปลี่ยนท่าเอาดองลงจับ
พี่น้องบอยพันจับดิ ดิ
นี่ครับผมบ่ย่านดอกนั่น เห็นว่ามันอยู่ซื่อๆได้อพี่น้อง ปูนาของแท้ได้อพี่น้องนี่
มันไปแล้ว
กับปูนาของแท้ครับเนี่ย กับปูนากับปูนา
โอ้โอ้
นี่ครับจับเอา
ได้ละ
ปูนาปูนา น้ำขอนครับน้ำขอนครับพี่พี่เพื่อน เอฟ ซี
นี่นี่นี่
น้ำขอนน้ำขอน น้ำขอนพ่อกับปูแม่บ้านผมได้กับปูหลายแล้วครับ
ไปตั้งกับปูถึงแมงดาพี่น้องเอ
นี่ค้รับ
ยว่า ได้ปนได้ตึ้ม ไม่ได้เอาวิ่งมาวิ่งด้วยเถียงนะ
นี่เป็นขวยกับปูพี่น้องมันขวดขวยแล้วครับแดงๆนี่ครับ
เขาเลิกมากุน
จกอีกให้พี่น้องเบิ่งอีกด้วยให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งด้วยจกกับปูให้เพิ่นเบิ่งอีกด้วย
เห็นตัวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ เอฟ ซี ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนช่องคนแปลงดินให้น้ำนะครับเด้อ พี่ เอฟ ซี
เดี๋ยวพี่น้องไปพ่อกำลังพ่อกำลังพ่อพี่น้อง
เพื่อจะ ทำการทำคลิปให้เบิ่ง ใหม่ๆให้เบิ่งอีก
สิหนีบมือ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับ ช่องคนแปลงดิน หากิน น้ำทงน้ำทามานะมาเบิ่งเขาว่านั้นเกี่ยวครับ มาพอกอันน้ำขอนแม่บ้านผมได้หาได้ไรกับปูครับเนี่ย เบิ่งจะได้ตัวใหญ่บ่กับปูมือจกเอาเลยได้ครับเนี่ย บ่มีสวิงบ่มีเสียมครับยางมาเลาะเบิ่งว่ามันสิบ่มีเนื้อพอ
โอ้ โตบักไง
ได้ไป
ตัวเนี้ย
นี่ครับพี่พี่ เอฟ ซีโอ้โหปูนาครับปูนาไว้ทั้งกระดองบนนี้โอ้
นี่ ปูนา
ปูนาตัวบักใหญ่ครับ นี่ครับ
มีกล้ามบ่มพี่น้องคุณ
ใส่เอากระแป้งไว้เพิ่นเบิ่งกันนะก่อนที่จบคลิปเอาไว้เพิ่นเบิ่งกันนะ
รับ วาย เออ
นี่แหละครับ
อืม
ผลงานภรรยาผมครับแม่บ้านคนแปลงดินครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับเด้อเพื่อให้มีกำลังใจ สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ